สวัสดีค่ะ ค่ะ กลุ่มของเรานะคะก็คือกลุ่ม แม่หนูเจนทองใบค่ะ ชื่อร้านแทตตียาไหมไทยค่ะ ที่อยู่นะคะ เลขที่ แปดสิบแปด หมู่ที่ เจ็ด บ้านโคกกุง ตำบลดอนกอก อำเภอนาโพ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เอกลักษณ์ของร้านนะคะ ก็จะเป็นแบบผ้าไหมทอมือ ทอมือด้วยกี่โบราณแบบพุ่งกระสวยอะค่ะ แล้วก็ จะทอมือด้วย เส้นไหมที่ชาวบ้านปลูกเองอย่างเงี้ยค่ะ ปลูกหมอนเลี้ยงไหมเองอย่างเงี้ยค่ะ เปิดร้านมานี่ก็คือประมาณ ประมาณ สี่สิบ ปีได้ค่ะ ที่ร้านของเราเลยนะคะ ก็จะมีผ้าไหมมัดหมี่ค่ะ ก็จะเป็นพวกผ้าไหมมัดหมี่พิเศษที่ทอด้วยฟืม ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ อย่างเงี้ยค่ะ ที่จะมีแบบลักษณะก็จะเป็นแบบเนื้อผ้าที่หนา เนื้อแน่นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีพวกผ้าไหมเชิงแดง แล้วก็ พวก เสื้อผ้าแปรรูปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ผ้าไหมเขียนทอง ผ้าคลุมไหล่ ผ้าขาวม้า ผ้าสโลงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พวกผ้าไหมพื้นค่ะ ราคาเริ่มต้นเริ่มที่หลักร้อยถึงหลักหมื่นเลยค่ะ เพจร้านนะคะ ชื่อแทตตียาไหมไทยค่ะ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สามศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์เก้า ค่ะ ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าเจ็ดห้า หกห้าสามหนึ่ง ค่ะ